มาครับมาครับ ดึกๆวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์พวกเรามีนัดกันที่โอลแทรฟฟอร์ดนะครับแมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับ เอาบรรยากาศของต้นฤดูกาลที่เราชนะ 3-0 มาให้ดูครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่า ต้นฤดูกาลเราชนะมา 3 ประตูต่อ 0นะครับที่นี่เซนต์แมรี่สเตเดียม ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ PM ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์ส่งต่อบรรยากาศแบบนี้ให้เพื่อนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เห็นกันเยอะๆนะครับ แล้วคืนวันพฤหัสนี้ไปลุ้นกันครับ เจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น